จากกรณีพันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันฆ่าผู้ต้องหาคดียาเสพติด ใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหาจนเสียชีวิตอย่างทรมาน ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยระบุข้อความว่า ดีลลับโจ้พลิกลิ้น ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์เบื้องหลังการจับกุมโจ้มือคลุมถุงฆ่า ด้วยเหตุที่มีแบ็คผู้ใหญ่ดีจึงมีการตกลงดีลสำคัญในการมอบตัว ชนิดที่ว่าจู่ๆอดีตผู้กำกับโจ้ก็เหาะมาปรากฏตัวที่บางแสน มอบตัวคนเดียว ไม่รู้ไม่เห็น ไม่ทราบว่ามาได้ไง ใครพามาจำอะไรไม่ได้ แรกๆไหนว่าข้ามชายแดนไปเมียวดีพม่าแล้ว ข่าวหลอกตามเคย ที่แท้ไม่ได้ไปไหนอยู่กรุงเทพนั่งวางแผนในบ้านผู้ใหญ่นี่เอง พอถึงเวลาก็ขับออกจากกรุงเทพไปสถานีตำรวจภูธรแสนสุขบางแสน จังหวัดชลบุรี แค่ครึ่งชั่วโมงถึงไม่เสี่ยงผิดคิวอีกข้อต่อสู้คดีที่สำคัญอยู่ที่กระทำการเพื่อขยายผลในการค้นหายาเสพติดรายใหญ่ ไม่ได้มีเจตนาฆ่า เพราะที่คลุมถุงเพียงเพื่อไม่ให้จำหน้าได้ ไม่ต้องการให้ตาย แถมยังช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจ ต่อจากนี้จึงเป็นกระบวนการกฎหมายที่มีอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์เข้ามาอีกมาก เริ่มจากคดีที่มีคนตายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ จะต้องมีการไต่สวนการตายสำนวนชันสูตรพลิกศพต้องส่งให้ศาลไต่สวนก่อนตามกฎหมาย แม้ศพจะถูกเผาไปแล้วก็ตาม เหมือนกรณี6ศพที่วัดปทุมอัยการต้องทำสำนวนการชันสูตรพลิกศพร่วมกับตำรวจด้วยเพื่อความโปร่งใสและให้เสร็จภายใน 30 วันตามกฎหมายอีก เมื่อสำนวนชันสูตรพลิกศพเรียบร้อย แม้ไม่มีศพให้ชันสูตรเพราะเผาไปแล้วอัยการต้องส่งสำนวนให้ศาลไต่สวนการตาย อดีตผู้กำกับโจ้เป็นตำรวจถือเป็นเจ้าพนักงาน หากกระทำผิดต่อหน้าที่เป็นหน้าที่ของปปช.ทำคดี แต่โดยปกติปปช.ไม่รับทำเรื่องแบบนี้ เพราะกำลังคนและความเชี่ยวชาญไม่มีปปช.ถนัดแต่คดีเอกสาร เช่น การหัวประมูล ทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง ส่วนการยื่นฟ้องต้องฟ้องไปยังศาลคดีทุจริต ซึ่งคงต้องหารือกันว่าไปศาลทุจริตกลาง หรือศาลทุจริตภาค 6 ที่เกิดเรื่อง คงต้องหารือกันอีกทีอัยการจะเป็นกลจักรกฎหมายสำคัญที่ต้องร่วมกับตำรวจในการทำคดีนี้ และปปช.ต้องมีมติชัดเจนไม่ดำเนินการเอง ให้ดำเนินคดีตามปวิอาญากฎหมายปกติคดีนี้มีแต่ตำรวจกระทำความผิดที่ล้วนอยู่ในหน่วยเดียวกัน แม้ปรากฏในคลิปชัดเจน แต่ไม่มีพยานบุคคลอื่นใด ดีลของโจ้มามอบตัวแล้วตีบทแตก ยอมให้พูดกับผู้สื่อข่าวว่าขยายผลเรื่องยาเสพติดรายใหญ่ ไม่ได้มีเจตนาฆ่า ลูกน้องไม่เกี่ยว นายสั่งไม่มี เรื่องทุจริตไม่เคย เพื่อกันไว้รับจบที่ตัวเองคนเดียว อีกทั้งกระทำเป็นครั้งแรกไม่ได้เอาถุงคลุมเพื่อฆ่าแต่มีเจตนาไม่ต้องการให้เห็นหน้าเพราะผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพลเครือข่ายใหญ่ต้องการขยายข้อมูลยาเสพติดเพิ่มเติมจึงเป็นการกระทำผิดพลาดพลั้งมือหาใช่เจตนาฆ่าให้ตายด้วยการทรมานหรือไตร่ตรองไว้ก่อนไม่ติดคุกน่ะติดแน่แต่ด้วยโจ้กำของดีในมือไว้มากและไม่โบยแฉทั้งลูกน้องทั้งนายทำงานเป็นลูกรักด้วยเก่งวิธีเอาใจผู้ใหญ่จัดให้สม่ำเสมอที่สำคัญยังมีเหลืออีกบานเบอะหากรับจบคนเดียวยอมเจ็บอย่างเสือไม่เห่าอย่างหมาด้วยอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของกระบวนการกฎหมายใช้เป่าเสกคาถานะโมหายธัมโมรอดมีให้เห็นมานักต่อนักไม่ว่าทั้งคดีบอสคดีกำพลวิกตอเรียที่ตอนนี้หายตัวไปหมดและหากไม่มีใครกระตุ้นป่านนี้กลับมาเดินเล่นที่เมืองไทยกันแล้วแม้แต่ขนาดมันคือแป้งยังอยู่กระเพื่อมก้องในโสตประสาทคนไทยและเทศแถมยังมีอีกมากที่ไม่เห็นเป็นข่าวเหล่านี้ล้วนเป็นอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ทั้งสิ้นว่ากันว่าเสือย่อมไม่กินเนื้อเสือฉันใดตำรวจย่อมไม่ฆ่าตำรวจที่ตามจับคนร้ายขายยาและพลั้งมือท่ายากทำการปั๊มหัวใจไม่เป็นทั้งมีเจตนาเอาข้อมูลขยายผลสกัดตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่เพื่อปกป้องสังคมเยาวชนฉันนั้นแบบนี้แล้วจะไม่เห็นใจคนทำงานกันบ้างหรือดีลอาจจบที่คุกแน่แต่ไม่นานเกินรอแล้วกลับมาทำงานเป็นมือไม้เบื้องหลังได้ไม่มีอะไรเสียหายเพราะไม่ได้ไปฆ่าคนดีตายเสียที่ไหนคนตายมันขายยาฆ่าลูกหลานคนไทยอย่างนี้นี่เองโจ้ถึงยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและใช้สิทธิ์ต่อสู้ตามกระบวนการของกฎหมายที่ยังอีกยาวไกลแบบนี้เรียกรู้งานสถานการณ์ตอนไหนต้องเร็วและตอนไหนต้องช้าๆได้พระเล่มงามติดคุกน้อยออกเร็วดีลจบลงด้วยการออกมาแบบวินวินจับตัวโจ้ได้นำมาแถลงข่าวพร้อมยอมรับต่อหน้ากล้องและนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แต่ถึงเวลากลับไม่รับสารภาพปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขอสู้คดีทั้งที่หลักฐานภาพชัดเป็นประจักษ์พยานเพราะหากไปยอมรับสารภาพก็จบเร็วจบหนักหาใช่ที่ตกลงกันไม่ว่าจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นหาย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ